โอ้ยเย้าก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วนะครับตามเช่นเคยวันนี้เราอยู่เกม Attack on Titan Mobile กันนี่อีกแล้วนะครับและวันนี้ก็คือมาได้ค่อนข้างจะไกลกับเกมนี้แล้วนะครับและวันนี้เราจะไปหาไททั่นเกาะตามที่มีน้องขอมา และวันนี้เราก็จะเล่นกับคนดูอีกครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนอันดับแรกผมก็จะขอสร้างห้องก่อนเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับจะเป็นทวีป CAE เหมือนเดิมนะครับก็คือ Montreal Canada นะครับทุกคนก็คือทุกรอบที่ผมจะสร้างห้องเนี่ยผมจะสร้างห้องเฉพาะในทวีป CAE เนี่ยแหละครับทุกคนห้องก็จะนี่เลยครับทุกคน OniiChan Gaming ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอพิมพ์ชื่อเข้าไปก่อนแป๊บนึงนะครับเอาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเขียนชื่อเสร็จแล้วนะครับแล้วผมก็จะกดปุ่ม create room เลยนะครับก็คือปุ่มสร้างห้องนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือห้องของเราเนี่ยใกล้จะสร้างเสร็จแล้วนะครับนี่ตอนนี้คือห้องมาแล้วครับทุกคนห้อง OniiChan Gaming นะครับแล้วเราก็จะตั้งชื่อก่อนเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ตั้งชื่อแล้วนะครับ ทุกคนออนิจันนะครับ ทุกคนมา ตอนนี้ก็คือมีน้องเข้ามาแล้วนะครับ จะชื่อว่าน้องบ๊อบนะครับ ทุกคนน้องบ๊อบก็คือเข้ามาแล้วนี่ ตอนนี้ก็คือมีเพื่อนมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าตอนนี้มาอยู่แค่2คนนะครับ มาอีกคนนึงแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็คือคนเริ่มมาแล้วนะครับ เราก็คือดีใจมากเลยครับที่ได้เจอทุกคนอีกทีนะครับ และวันนี้ก็คือเราจะไปหาไททั่นเกาะด้วยกัน แล้วก็คือจะทำภารกิจในการสังหารเจ้าไททั่นเกาะนะครับ แล้วก็จะหาเจ้าไททั่นหญิงด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าคนเนี่ยเริ่มเข้ามาได้ 3-4 คนแล้วนะครับ แล้วก็คือเริ่มมีคนตามไปสังหารไททั่นแล้ว แล้วตรงนี้นะครับก็คือสวัสดีน้องฟิล์มอีกทีนะครับ ก็คือขอบคุณนะครับที่เข้ามาร่วมในการทำกิจกรรม แล้วก็คือร่วมในการเล่นครั้งนี้ของผมนะครับเอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือรู้สึกดีใจมากเลยครับที่คือเราได้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ มาทีนี้เราก็คือจะเลือกอุปกรณ์จะเลือกเกียร์แล้วก็คือจะไปสู้กับไททั่นเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ทุกคนเอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเลือกแล้วครับมาทีนี้เราก็จะไปสู้กันเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือคนเข้ามาเริ่มจะเยอะกว่าเดิมแล้วมีน้องชื่อเอเลนเข้ามาในห้องด้วยนะครับ นี่ก็นะครับ ตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปสังหารไททั่นกันเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนปะ ตอนนี้ก็คือวันนี้นะครับ ผมจะปั่นให้สุดแรงเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนโอ้เมื่อกี้ติดต้นไม้ครับ ทุกคนเมื่อกี้คือผมติดต้นไม้อย่างเต็มๆอะครับ แล้วตอนนี้ก็คือมีน้องคนในทีมของเราสังหารไททั่นไปแล้ว1ตัวตอนนี้ก็คืออยู่ด่านที่2แล้วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยคือสร้างห้องไปแล้วมีปัญหาครับ ก็คือใช้อีกเครื่องนึงสร้างก็เลยแบบดูด่านไม่ได้นะครับ ก็คือซวยมาก แล้วก็คือไม่ทันเจอไททั่นเกาะก็คือมีคนเก็บไปแล้วครับ ทุกคนก็คือน้องผู้ติดตามของเราเองครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะครับ รอบนี้คือไททั่นเกาะเนี่ยต้องเสร็จผมนะครับ เพราะว่าผมคือเตรียมแผนมาอย่างดีครับวันนี้ก็คือไททั่นเกาะเนี่ยต้องแบบเสร็จผมอย่างแน่นอนครับ มาทีนี้ก็คือเราจะไปหาไททั่นก่อนเลยก็แล้วกันนะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือเราต้องจัดการพวกไททั่นตัวเล็กๆนี่ก่อนเลยนะครับ ซึ่งไททั่นก่อนเนี่ยจะมาในด่านที่ 25 นะครับ ก็คือค่อนข้างจะไกลเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็คืออยู่ด่านที่ 4 กันแล้วนะครับ วันนี้นี่คือรู้สึกว่าจะมีปัญหาเล็กน้อยในการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติมากเลยครับ คือเดี๋ยวนี้นี่คือไม่ค่อยได้เริ่มแบบไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ด้วยแล้วไงก็เลยแบบไม่ค่อยชินกับการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติเลยแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวพอใช้ไปก็ชินเองครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นด่านที่ 5 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าไททันเนี่ยเริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมจะรีบทำการสังหารเลยนะครับ และผมจะรีบทำให้ดันไปถึงด่านที่ 10 แล้วก็ด่านที่ 25 แล้วเราก็จะไปถึงไททันก่อนตามที่เราคุยกันไว้เลยก็แล้วกันนะครับข้างบนหัวผมก็คือมีคนกำลังจะแบบบินอยู่นะครับ นี่เขาก็คือไปทำการสังหารไททันของเขาอยู่นะครับมาทีนี้ผมก็จะไปตามมาเลยก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะตามไปเก็บไททันแล้ววันนี้ผมจะลัดคิวบ้างนะครับ คือรอบที่แล้วเนี่ยคือผมโดนลัดคิวไปโคตรเยอะเลยครับ แล้ววันนี้เราก็จะคือแก้แค้นนะครับเราจะทำการลัดคิวอีกทีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยได้ทำการจัดกิจกรรมแบบเล่นกับคนดูอีกที ผมก็จะทำ community บอกให้อีกทีด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ คือทุกทีที่ผมจะแบบเล่นกับคนดู ผมจะบอกก่อนที่จะเล่นนะครับทุกคน รู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยคือมีไททันเจ้าตัวไททันนี้มาบัง ผมก็เลยไม่ทันเก็บเจ้าตัวเมื่อกี้นะครับ มาทีนี้ผมจะรีบดันต่อเก็บพวกนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ข้างหน้าก็คือมีไททันอีกตัวแล้วก็คือโดนลัดไปอย่างสวยเลยครับทุกคนตัวเมื่อกี้นี่คือโดนลัดอย่างเท่อะครับทุกคนเฮ้ยรู้สึกว่ามีตัวเกิดมาบนหัวผมพอดีเลยครับ ตัวนี้นี่คือ2ตัวนี้ต้องเสร็จผมอ้อยคือผมติดต้นไม้ครับทุกคนเมื่อกี้คืออุปกรณ์มันพันกับสายของต้นไม้คือผมไม่ค่อยชอบเลยตอนแบบอยู่ในต้นไม้เนี่ยคือมันจะมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะครับในการสู้เนื่องจากว่าตัวของเรามันจะไปติดขัดกับต้นไม้แล้วมันก็จะทำให้เราเกิดปัญหานะครับ มาทีนี้เราจะไปสู้ต่อเลยก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ก็คือเต้นกับเพื่อนๆไปแล้วนะครับ มาทีนี้เราจะไปสู้กับไททันต่อเลย และตอนนี้นะครับรู้สึกว่าใกล้จะถึงด่านของแอนนี่แล้วนะครับ วันนี้คือค่อนข้างจะไวมากเลยนะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วนี่คือแบบไททันก่อมาปุ๊บนี่คือโดนเก็บเลยครับคือเหมือนกับว่ามีทุกคนนะแบบคอยล่าไททันก่ออยู่อะครับทุกคนซึ่งรอบที่แล้วนี่คือน่ากลัวมากนะครับ ทุกคนคือแต่ละคนนี่คือมีแต่คนแบบเล็งเจ้าไททันก่อด้วยสายตาที่แดงเถือดนะครับ คือตอนที่แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วไททันก่อโดนเก็บไปอย่างน่าสงสารมาก ส่วนไททันหญิงเนี่ยคือโดนผมเองครับทุกคนโดนผมเล่นงานนะครับ ก็คือผมก็รอไททันหญิงมานานเลย แต่วันนี้เป้าหมายของผมคือสังหารทั้งไททันก่อทั้งไททันหญิงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ แต่เท่าที่รู้คือยังไงก็ต้องทำครับทุกคน วันนี้ก็ตามที่คุยไว้เลยครับ แล้วเราจะแบบพอไททันก่อมาปุ๊บเราจะรีบไปหาไททันก่อทันทีเลยครับทุกคนมาเดี๋ยวก็จะดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงตรงนี้ก็คือเริ่มมีการเก็บไททันอย่างเยอะแล้วนะครับ แต่วันนี้นี่คือยังไม่ได้เห็นคนแปลงร่างเป็นไททันเลยอ่ะทุกคน รอบที่แล้วนี่คือมีน้องแปลงร่างเป็นไททันโคตรบ่อยอะครับทุกคนก็สนุกมากเลยนะครับ คือแบบเห็นคนแปลงร่างเป็นไททันเอาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือขึ้นด่านที่ 9 แล้วนะครับเหลืออีกแค่ 2 ด่านหรือ 1 ด่านเนี่ยแหละครับทุกคนเพราะด่านที่ 10 ตอนจบเนี่ยก็คือเราจะได้เจอกับไททันหญิงนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยพอดันไปต่อเราก็จะได้เจอกับไททันก่อนะครับซึ่งผมเนี่ยรอไททันก่อมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับและวันนี้ก็คือผมจะได้แก้แค้นในการสู้กับไททันก่อและวันนี้ผมก็คือโปรครับทุกคนคือสามารถชนะไททันก่อได้อย่างสบาย ซึ่งปกติเนี่ยครั้งที่แล้วที่ผมไปเจอเนี่ยหลังจบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับคือผมเคยเจอกับไททันก่อแล้วรอบนึงนะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยก็ทำการสังหารไททันก่อได้อย่างสวยเลยครับทุกคนแต่ว่ารอบนี้เราก็จะไปหาอีกทีแล้วเราจะไปแก้แค้นนะครับซึ่งไลเนอร์เนี่ยได้ท้าผมไว้นะครับก็คือไลเนอร์บอกว่าลองชนะฉันให้ดูสิเจ้ารีวาย ผมก็เลยรับคำท้าเลยครับทุกคนมาตอนนี้นะครับก็คืออยู่ด่านที่10แล้วนะครับแล้วข้างหน้าผมเนี่ยคือมีคนกำลังจะเก็บไททันอย่างว่องไวและคือ speed นี่คือดีมากเลยครับทุกคนคือแป๊บเดียวคือตายหมดยกตี้ครับทุกคน คนนี้นี่คือเก่งมากครับทุกคนมาทีนี้ผมจะรีบไปตรงข้างหน้าเลยครับตรงนี้นี่คือมีตัวเฮ้ยคือผมหลอนครับหน้าจอหลอนทุกคนหน้าจอหลอนเอาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือข้างหน้าเดี๋ยวผมจะรีบทำการเข้าไปหาแล้วก็คือจะไปสู้กับไททันตรงนี้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ามีคนแปลงร่างเป็นเอเลนแล้วมีคนแปลงร่างเป็นเอเลนแล้วทุกคนนี่ผมเห็นเอเลนแล้วก็คือเอเลนทำการต่อยไททันไปแล้วนะครับทุกคนมาทีนี้เราก็จะเช็คดูนะครับว่าเจ้าไททันหญิงผมเจอตัวครับทุกคนผมเจอตัวไททันหญิงแล้วไททันหญิงนะรอบนี้ก็ต้องเสร็จผมครับทุกคนเสร็จผมแน่เสร็จแน่เสร็จวันนี้ผมจะใส่เลยครับนี่ไททันหญิงคือเสร็จผมมาอย่างเรียบร้อยแล้วครับทุกคนตามที่คุยกันไว้เลยไททันหญิงเนี่ยต้องเสร็จพี่ออนิจานแน่นอนต่อไปก็คือไททันก่อครับเป้าหมายต่อไปนะครับวันนี้เราจะไปเล่นไททันก่อให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับคือไททันหญิงก็คือเสร็จผมมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับตัวต่อไปก็คือไททันก่อนนะครับตรงนี้นี่คือไททันค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บให้หมดเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนก็คือใส่ไปหมดทุกตัวแล้วนะครับแล้วก็คือมีโดนลัดบ้างเลยครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันนะครับทุกคนมาทีนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะไปรีบๆไปเก็บไททันอื่นๆแล้วก็คือจะไปเล็งไททันก่อต่อเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้นี่คือต้องเสร็จผมมาครับทุกคน ข้างหน้าก็คือมีตัวมีคนอยู่ด้วยนะครับคือตอนนี้นี่คือคนเริ่มจะเยอะแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมได้สร้างห้อง OniiChan Gaming ผมก็รู้ว่าทุกคนชอบกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยคือผมก็ไม่รู้นะครับว่าเข้าไปแล้วกี่คนคือมันเช็คไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตใหม่มาแล้วเช็คได้เดี๋ยวผมก็จะบอกให้เลยอีกทีก็แล้วกันนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ด่านที่14แล้วนะครับคือมาได้ค่อนข้างจะไวมากเลยนะครับเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวผมจะหยุดยืนดูสถานการณ์ข้างบนก่อนเลยก็แล้วกันนะครับและตอนนี้เนี่ยผมมีแผนครับทุกคนผมมีแผนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการยืนรอบนกำแพงนะครับแล้วพอแบบใกล้จะถึงไททันก่อผมจะแบบรีบไปยืนรอบนกำแพงอ่ะแล้วพอผมยืนอยู่บนกำแพงผมก็จะรู้ไงว่าไททันก่ออยู่ตรงไหนแล้วพอไททันก่อมาปุ๊บก็คือต้องเสร็จผมแน่นอนครับทุกคนเป็นไงแผนของผมคือเต็ม10ให้คะแนนเท่าไหร่ก็เม้นกันมาด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมตั้งแผนเพื่อไปเก็บไททันก่อนนะครับตอนนี้ก็คือผมก็แบบเดินเพ่นพ่านแถวนี้ไปก่อนนะครับคือตอนนี้เนี่ยคือผมจะไปเก็บไททันก่อนเลยก็ได้ครับเพราะว่ายังไม่ถึงนะครับยังเหลืออีกประมาณ10กว่าด่านนะครับก็คือยังไกลอยู่นะครับแต่ก็เดี๋ยวเราจะรีบดันเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนวันนี้ เอาเลยนะครับใครที่มาใหม่ในช่องของผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับใครที่แบบมาใหม่เนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับซึ่งเป็นปุ่มแดงๆใต้คลิปแล้วก็กดฟรีนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับไอตัวนี้นี่คือหัวทั้งบังทั้งฟันไม่เข้าตัวนี้นี่คือโคตรเกรียนนะครับทุกคนผมไม่ค่อยชอบเลยตัวเนี้ยมันทั้งหัวบันมันแบบคือลิ้นพันครับทุกคนมันทั้งหัวบังทั้งแบบทั้งเนี่ยไอตัวเนี้ยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะฟันให้ดูนะอ้าวทุกคนตัวนั้นผมโดนลัดไอตัวสูงๆเนี่ยผมโดนลัดครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้าเจอกันอีกทีก็เสร็จแน่ครับทุกคน มาเดี๋ยวทีนี้ผมจะรีบทำการกดเกียร์แล้วบินไปหาตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ แถวนี้เนี่ยก็คือมีคนอยู่นะครับ นี่แถวนี้คือมีไททั่นด้วยนะครับ แล้วคือมีคนตามมาเก็บนะครับ แล้วคือคนนี้นี่คือว่องไวเนี่ยตัวเนี้ยครับทุกคนโดนลัดไปแล้วครับทุกคน อันนี้คือทีแรกผมกะว่าผมจะไปลัดเขานะครับ มาทีนี้ก็คือมาอีกแล้วครับทุกคนไททั่นหน้ายิ้มตัวนี้ต้องเสร็จผมครับทุกคน หน้ายิ้มก็โดนลัดอะครับทุกคน เดี๋ยวนี้นี่คือตอนนี้คือมีแต่คนแบบสายลัดเข้ามาเต็มเลยครับทุกคนถามว่าลัดคืออะไรนะครับเฮ้ยมีคนขี่ม้าครับทุกคน ถามว่าสายลัดคืออะไรนะครับ ก็คือสายลัดเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับทุกคนผมติดตามช่องคุณนี่ดูชื่อคนไทยคนนี้สิครับ ผมติดตามช่องคุณก็ขอบคุณมากด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยได้กดติดตามยังก็รีบๆกดติดตามด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนมาทีนี้เราจะไปสังหารไททั่นต่อเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ ทุกคน ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นต์กันมาด้วยนะครับ ผมจะทยอยทำหมดทุกคลิปเลยก็แล้วกันนะครับ ช่วงนี้นี่คือจะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับ เนื่องจากผมเป็นคนสร้างห้องเองครับ แล้วก็คืออัดคลิปไปด้วยสร้างไปด้วย แล้วคือคนก็ค่อนข้างจะเยอะก็เลยแบบกระตุกไปด้วย แล้วคือสเต็ปผมก็โหดเกินไปอะครับ ทุกคนคือแบบไม่อยากจะโม้อะสเต็ปผมไอตัวหัวยาวเนี่ยไอตัวหัวยาวๆเนี่ยคือมันฟันยากนะครับ เนื่องจากมันเป็นตัวที่แบบหัวยาวหัวมันบังแล้วคือมันฟันยากแล้วก็คือมีปัญหาในการฟันตัวนี้เล็กน้อยนะครับ แต่ก็คือไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะตามไปแก้วิธีเอ้ยทุกคนผมเกิดอะไรขึ้น ผมเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้คือรู้สึกว่าโดนลัดแล้วก็คือเกิดปัญหาในการใช้อุปกรณ์เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนมันก็ปัญหาเล็กน้อยครับแล้วก็คือแก้ได้นะครับ ทุกคนเอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมีไททั่นมาอีก 2-3 ตัวแถวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบเก็บเลยนะครับ ทุกคนนี่ตอนนี้ตัวสูงๆนี่ก็คือต้องเสร็จผมเอ้าผมโดนลัดอย่างสวยครับทุกคนนี่อีกคนนึงก็คือโดนลัดเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าเราโดนลัดเนี่ยลักษณะของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับทุกคนคือโดนลัดเราก็จะแบบเหมือนลอยอยู่บนฟ้าแบบเนี้ยครับทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบธรรมดาเนี่ยแก๊สของเราก็จะแบบค่อยๆหมดนะครับเราก็คือต้องกดตัวแบบปุ่มฟันไททั่นมันก็จะหายนะครับ ก็คือปุ่มไอเนี่ยปุ่มบินนะครับทุกคนง่ายๆปุ่มใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติมันก็หายครับทุกคน เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเจอตัวนี้อีกแล้วครับ คือผมเจอตัวนี้โคตรบ่อยแล้วคือผมไม่ชอบเอ้า ผมโดนลัดอีกแล้วครับทุกคนไม่เป็นไรครับทุกคนวันนี้คือไม่ว่านะครับโดนลัดคือไม่ว่านะครับ ทุกคนแต่ก็คือมันจะรู้สึกแบบหัวร้อนเล็กน้อยอ่ะทุกคนอะไรครับเนี่ยโดนลัดไปอีกตัวครับทุกคนเดี๋ยวนี้นี่คือผมไปที่ไหนคือคนค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับทุกคนแล้วคือผมเล็งใครนี่คือโดนลัดหมดครับทุกคน ตอนนี้นี่คือแบบเห็นใครก็แบบโดนลัดอะครับทุกคน ตอนนี้คือขึ้นด่านต่อไปแล้วครับทุกคนคืออยู่ดีๆเนี่ยมีไททั่นมาเต็มเลยครับทุกคนแถวนี้นี่คือ แล้วก็คือมีคนลัดผมไปหมดแล้วครับทุกคนผมเก็บไป2ตัวแล้วอีก3ตัวเนี่ยมีอีก 2-3 คนเก็บอยู่นะครับทุกคนตอนนี้นี่คือมาไวมากครับทุกคนตอนเนี้ยคือผมเห็นคนแล้วก็คือแบบคนเก็บไททั่นได้ไวมากเลยครับทุกคนแถวนี้นะเดี๋ยวผมจะลองทำการไปสังหารไททั่นต่อเลยก็แล้วกันนะครับเอาละครับตอนนี้ก็คือเรายืนด้วยกันอยู่3คนนะครับเราจะกดท่าถวายดวงใจแล้วก็เต้นไปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เต้นสเต็ปของผมได้เนี่ยคือสุดยอดครับคือแบบเต้นไปกระโดดไปอะครับทุกคนคือใครทำได้บ้างก็เม้นกันมาด้วยนะครับซึ่งมันเป็นสเต็ปการเต้นของผมเลยครับทุกคน ก็คือเฟี้ยวมากเลยครับทุกคนมา เอาละนะครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นด่านที่ 18 แล้วนะครับ คือตอนนี้นี่คือไปค่อนข้างจะไวมากครับทุกคน คือรอบที่แล้วก็คือไวมากเลยครับ รอบที่แล้วนี่คือไวกว่ารอบนี้อีกนะครับ รอบนี้ก็คือไวใช้ได้เลยครับทุกคนมา ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการขี่ม้าไปเอาเลือดก่อนสักแป๊บนะครับ ทุกคน แล้วเลือดไปเอาสักพักนะครับ ทุกคน คือเดี๋ยวนี้ลิ้นพันบ่อยมากครับทุกคน ก็คือจะไปเอาเลือดก่อนสักครู่นะครับ คือตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวกินขนมสักพักนะครับ มาเอาละครับ ทีนี้ผมจะออกจากม้าแล้วก็คือมายืนตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดเอาเลือดนะครับ ทุกคนมา ตอนนี้นี่คือคนเกิดมาสดๆต่อหน้าผมเลยครับทุกคนคือน้องๆเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็คือขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเล่นกับผมนะครับแล้วคือดีใจมากครับทุกคนที่ทุกคนเข้ามาเล่นกับผมนะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ด่านที่ 18ใกล้จะจบแล้วครับ ตัวสุดท้ายของด่านที่ 18 ต้องเสร็จผมครับทุกคนนี่ใส่เข้าไปก็ตัวสุดท้ายของด่านที่ 18 ก็คือหลับไปแล้วครับทุกคนมา ตอนนี้ก็จะขึ้นด่านต่อไปเฮ้ยข้างหน้าผมนี่คือมีไททันหน้ายิ้ม2ตัวแล้วคือเฮ้ยมัน3ตัวแล้วมันหายไปหมดเลยอะครับทุกคนมี3ตัวแต่คือหายหมดทั้ง3ตัว อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็คือแบบเกินไปอะครับทุกคนโดนลัดแบบนี้อ้าวตัวนี้มันหายไปไหนครับทุกคนนี่ ตอนนี้ก็คืองงไปหมดแล้วนะครับ คือมีคนมาค่อนข้างจะเยอะแล้วคือ ตอนนี้คือผมโดนเล่นงานอะไรเนี่ย <laughs> ผมโดนลัดแล้วคือลอยอยู่บนฟ้าครับทุกคน ไม่เป็นไรครับทุกคนไม่เป็นไรมาทีนี้ก็จะฟันตัวนี้ต่อเลยครับทุกคนวันนี้นะครับ เราจะรีบดันไปถึงไททันก่อนนะครับ ตอนนี้คือแค้นไรเนอร์มากครับไรเนอร์ท้าผมไว้นะครับทุกคนไรเนอร์บอกว่าแน่จริงก็เข้ามาสู้กับฉันดูสิไอ้รีวายไอ้เตี้ย <laughs> รีวายก็คือทำไมไม่รู้นะครับ คนส่วนใหญ่ชอบเรียกรีวายว่าไอ้เตี้ยนะครับ ทุกคนก็คือรีวายเนี่ยมีส่วนสูงอยู่ที่ 160เซนติเมตรนะครับ ก็คือมันก็รีวายก็แบบเตี้ยกว่าคนอื่นจริงนะครับ ก็คือไม่เป็นไรครับทุกคนตอนนี้นะครับเรายืนอยู่บนหลังคานะครับ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งน้องบ๊อบยืนอยู่บนหลังคาส่วนผมเนี่ยอยู่บนม้านะครับ ทุกคนเมื่อกี้นี่คือผมแบบกดอุปกรณ์ในขณะที่อยู่แบบอยู่กลางอากาศแล้วคือม้าผมต้องตกไปตายแน่นอนครับทุกคน ตอนนี้ก็คือด่านที่ 19 อยู่นะครับ และเหลืออีกตัวเดียวแล้วนะครับ ก็คือจบไปแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็คือด่านที่ 19 จบไปแล้วแล้วคือมีคนเรียกประชุมครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ ว่าใครเรียก ตอนนี้นะครับก็คือมีคนเรียกเราไปเพื่อประชุมนะครับ มาผมก็จะมาดูแล้วนะครับ ว่าคือเหตุการณ์นี้คือเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน ที่นี่นะครับก็คือมีพี่อาร์มินคนนึงเรียกผมมาประชุมนะครับ ก็คือเหตุการณ์ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คือเหมือนเรียกมาเล่นๆครับทุกคนมาไม่เป็นไรนะครับ อุปกรณ์เขานี่คือค่อนข้างจะดีนะครับ เป็นอุปกรณ์แบบสีทองนะครับ ซึ่งเกียร์แรงอยู่นะ แต่อันที่แรงสุดเนี่ยคืออุปกรณ์สีดำนะครับทุกคน เอาละครับตัวนี้คือเสร็จผมแน่นอนครับทุกคน เดี๋ยวนี้นี่คือก่อนที่จะแบบเก็บไททันคือต้องดูอย่างดีเลยครับ ว่าแถวนี้มีคนไหมคือ ถ้าเกิดว่ามีคนนี่คือมันจะโดนลัดบ่อยมากเลยครับทุกคนตัวนี้ต้องเสร็จอะครับทุกคนนี่คือผมเล็งตัวไหนผมจะแบบพยายามเก็บให้ได้ครับทุกคน คือเดี๋ยวนี้นี่คือโดนลัดบ่อยมากแล้วไงครับทุกคน มาทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการเก็บต่อเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี้นี่คือผมจะแบบกดเกียร์เล่นฆ่าให้หมดทุกตัวเลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้แค้นให้แม่ของเอเลนเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไรครับทุกคน ผมว่าคลิปนี้ไม่อยากจะแก้แค้นให้แม่เอเลนครับ เพราะตัวที่เราใช้อยู่คือรีวายครับทุกคน จบเลย ตัวที่ผมใช้คือรีวายนะครับ แล้วก็คือเป้าหมายของผมคือแก้แค้นให้แม่ของเอเลนด้วยครับ วันนี้ก็คือผมว่าไม่น่าทันแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมาทำคลิปแก้แค้นให้แม่เอเลนเลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือที่แม่เอเลนโดนเจ้าไททันหน้ายิ้มกินไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไม่วันนี้ดิครับทุกคนไม่วันนี้พรุ่งนี้ครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปให้เลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี้นี่คือทั้งพูดผิดทั้งลิ้นพันครับทุกคนเนี่ยขนาดผมพูดอยู่ยังพันนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมจะบอกลิ้นพันแต่บอกลิ้นพันครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนมันก็ปัญหาเล็กน้อยครับทุกคน มาทีนี้ก็คือตัวเจ้าตัวเนี้ยผมจะแบบฟันให้ได้เลยนะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะขึ้นด่านที่ 21 กันแล้วนะครับ และไอ้ตัวนี้มันวิ่งผิดปกติว่ะทุกคน ตัวเมื่อกี้มันวิ่งผิดปกติ แล้วก็คือถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมออกจากห้องทีนี่คือห้องยุบครับทุกคน เนื่องจากผมเป็นผู้สร้างห้องนะครับ ก็คือถ้าหากผมออกไปทีนี่คือจบเลยครับทุกคน ผมจะแบบออกไปแล้วคือห้องยุบนะครับมา ตอนนี้เราก็จะเล่นสู้กับไททันอื่นๆไปก่อนเลยครับ แล้วตอนนี้นี่คือยังไม่ได้เจอน้องบอลเลยครับทุกคนที่มาคลิปที่แล้วครับทุกคน หรือยังไม่ได้เจอหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ คืออาจจะยังไม่ได้เข้าเลยก็ไม่รู้นะครับ คืออาจจะอยู่แต่ไม่เห็นก็ได้นะครับ คือ map ก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็คือมันไม่มีระบุไงว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับทุกคน อันนี้คือเมื่อกี้ผมลัดเขาไปแล้วเขาก็ลอยอยู่กลางอากาศแบบนี้ครับทุกคนนี่คืออันนี้เป็นภาพที่ตลกมากครับทุกคนคนโดนลัดไปแล้วคือเขาลอยอยู่บนอากาศแบบนี้ครับทุกคนเอาแล้วเขาไม่ออกอะครับทุกคนหรือเขาออกไม่เป็น คือเขาออกไม่เป็นหรือยังไงครับทุกคนก็อยากจะไปช่วยอยู่นะครับ แต่ช่วยไม่เป็นครับทุกคนผมก็จะแบบพยายามกดอุปกรณ์แทรกเข้าไปมันช่วยไม่ได้ครับทุกคนก็ขอโทษด้วยนะครับเฮ้ยข้างหน้ามีตัวมาเต็มเลยครับทุกคนอันนี้คือบึมเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปใส่เลยครับทุกคนตอนนี้นี่คือสนุกแน่ครับทุกคนเพราะหลังจากแต่ละทีที่แบบผมเจอหลาย ๆ ตัวมาที่เดียวกันเนี่ยผมจะแบบโคตรมันครับทุกคน ตอนนี้นี่คือผมก็ใส่ไปหลายตัวแล้วนะครับ มีคนแปลงร่างเป็นไททันด้วยครับทุกคนมีคนทนไม่ไหวแปลงร่างเป็นไททันแสงเต็มแต่ผมก็เก็บหมดครับทุกคน แล้วก็น้องคนเมื่อกี้ที่ติดอยู่ก็ออกไปแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยครับที่ออกได้แล้ว แล้วก็คือข้างบนผมมีไททันเอเลนอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปหาไททันเอเลนกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสะกดรอยตามไททันเอเลนนะครับ EP ที่แล้วผมก็คือวิ่งตามไททันเอเลนนะครับแต่ว่าเกิดปัญหาเอ้า เป้าของผมไปล็อกที่ไททันตัวนี้ครับมาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเก็บตัวนี้ก่อนเลยก็แล้วกันเนี่ยครับทุกคนหัวมันบังอ่ะทุกคน คือหัวมันยาวแล้วหัวมันก็บังแล้วมันก็ทำให้ผมฟันไม่เข้าครับทุกคน คือตัวนี้นี่คือผมถึงเกลียดอะครับทุกคนมันแบบมันเป็นตัวที่ฟันยาก แต่ก็คือถ้าเกิดเราเล่นเป็นเนี่ยแบบ ถ้าเกิดเราเป็นผมเนี่ยแบบ2-3ทีก็จะฟันเข้าแต่บางทีนี่คือทีเดียวฟันเข้าเลยครับมันก็อยู่ที่การล็อกเป้าของเราเลยครับทุกคนเอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นด่านที่ 23 แล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบทำการ ตอนนี้นะครับ พอขึ้นด่านที่ 24 หรือไม่ก็ 25 เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบทำการขึ้นไปบนกำแพงเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นไปบนกำแพงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบบอยู่ตามบ้านต่างๆอะครับทุกคนเพราะผมว่าไททันเกาะมันน่าจะมาแบบในเมืองเนี่ยแหละครับทุกคนผมก็เลยคิดว่านะผมจะแบบไปยืนบนบ้านเลยดีไหมครับทุกคนเอาละครับทุกคนผมว่านะครับตอนนี้คือเหลือตัวเดียวแล้วครับในด่านที่ 23 เนี่ยคือมีเหลืออยู่ตัวเดียว ซึ่งเอาละนะครับตอนนี้ก็คือขึ้นด่านที่ 24 แล้วนะครับหลังจากจบด่าน 24 ก็จะเป็นด่าน 25 แล้วพอด่าน 25 เหลือตัวเดียวนั่นก็จะเป็นไททันเกาะครับทุกคนก็คือตื่นเต้นครับวันนี้ก็จะไปเจอกับเจ้าไททันเกาะอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเก็บให้หมดเลยก็แล้วกันนะครับมาผมจะคือใส่ทีละตัวเลยครับทุกคนวันนี้นะครับจัดเต็มครับทุกคนก็ตัวเนี้ยครับทุกคนใส่เลยครับทุกคนนี่เอาละครับตอนนี้ก็คือเหลืออีกแค่9ตัวในด่านนี้ก็กลายเป็น8ตัวแล้วครับทุกคนตอนนี้นี่คือเกียร์กำลัง จะแรงมากเลยครับและลิ้นก็กำลังจะพันดีมากเลยครับทุกคนใครที่แบบคิดว่าลิ้นผมพันบ่อยสุดแล้วก็เม้นกันมาด้วยนะครับวันนี้นี่คือลิ้นพันเป็นพิเศษครับเหมือนแบบมี skill ลิ้นพันเป็นพิเศษอะครับทุกคนราชาลิ้นพันคนใหม่นะครับทุกคนมาเอาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะลองทำการสังเกตดูนะครับว่าไททันก่อนเนี่ยคือยังไม่มานะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเฮ้ยทุกคนมันมาแล้วครับทุกคนมันมาแล้วต้องเสร็จผมครับทุกคนมันต้องเสร็จผมไททันก่อนฉันมาแล้วไรเนอร์ฉันมาแล้วฉันจะใส่เกียร์สุดแรงทุกคนผมติดบ้านผมติดบ้านผมจะตามไปใส่ไรเนอร์ครับทุกคนมองไม่เห็นเลยอะตอนนี้นะครับทุกคนคือผมอ้าวทุกคน ไรเนอร์ผ่านตาเราไปแล้วครับทุกคนคือใครไม่รู้ไปเก็บไรเนอร์ครับทุกคนคือผมเดินเพ่นพ่านอยู่แล้วไรเนอร์โดนเก็บครับทุกคนใครมันไปเก็บไททันก่อนล่ะเนี่ยคือผมอุตส่าห์มาถึงขั้นนี้แล้วคือตามว่ากะว่าจะไปเก็บไททันก่อนแต่ก็คือโดนลัดผมกำลังจะตามไปหาไททันก่อนอันนี้ก็คือรู้สึกจะโกรธนิดหน่อยนะครับคือใครเป็นคนเก็บเนี่ยเม้นมาด้วยนะครับทุกคนคือใครมันเป็นคนเก็บไททันก่อนวะทุกคนคือกะว่าจะแบบไปหาไททันก่อนแต่คือผมติดบ้านครับทุกคนแล้วก็คือติดบ้านแล้วก็ซวยไปเลยครับไม่ได้เจอไททันก่อนแล้วก็คือไททันก่อนก็โดนฆ่าตายไปแล้วครับทุกคน ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกับไททันก่อนใน EP หน้าเลยก็แล้วกันนะครับตอนนี้ก็คือรู้สึกหงุดหงิดค่อนข้างจะสูงนะครับทุกคนคือตอนนี้ก็ทั้งโมโหทั้งหงุดหงิดเลยครับทุกคนใครมันฝีมือใครอะครับเนี่ยคือตอนนี้ก็คือหงุดหงิดไปมากเลยครับทุกคนไททันก่อนโดนเก็บต่อหน้าต่อตาผมเลยอะครับทุกคนคือมันต้องเสร็จผมแหละครับทุกคนแต่ว่าคือผมติดบ้านแล้วทีนี้ก็คือคนนี่คือแบบไปบึมตรงนั้นเต็มเลยแล้วก็คือเรียบร้อยครับทุกคนไททันก่อนก็คือเสร็จเขาไปแล้วครับทุกคนใครเป็นคนเก็บก็เอาเมนมาด้วยนะครับทุกคน <laughs> อยากรู้ครับทุกคนฝีมือใครเนี่ย คือใครเป็นผู้โชคดีที่แบบเก็บไททันกรอบแบบพี่กะว่าจะไปเก็บนะครับทุกคนไรเนอร์หนีผมอีกแล้วนะครับก็คือไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็คือไรเนอร์ก็หนีผมไปอีกรอบแล้วนะครับตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมีอารมณ์จะเล่นแล้วครับเดี๋ยวไว้เล่นกับคนดูรอบสองนะครับคือรอบต่อไปพี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยคือไม่ตามไปเก็บไททันกออีกก็แล้วกันนะครับคือพี่ก็คือรู้สึกค่อนข้างจะหงุดหงิดครับทุกคนคือเอาละครับก็ไม่เป็นไรครับทุกคนพี่ก็ไม่ว่าครับทุกคนก็เป็นผู้ติดตามพี่เนี่ยแหละครับทุกคนก็ไม่โกรธนะครับทุกคนคือแต่คราวต่อไปพี่อยากจะให้แบบน้องๆไม่เก็บไททันก่อนนะครับคือไททันก่อนพี่อยากจะทำคลิปไปหาเจ้าไททันก่อนนะครับทุกคนซึ่ง การที่จะไปหาได้เนี่ยก็คือต้องการน้องๆช่วยด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คือต้องจบกันเพียงเท่านี้แล้วนะครับ แล้วก็คือไม่ต้องเสียใจนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะไปหาเจ้าไททันเกาะอีกทีเลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือคงต้องจัดกิจกรรมเล่นกับคนดูรอบที่3แล้วล่ะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมเม้นต์กันมาด้วยนะครับและใครเป็นคนเก็บไททันเกาะก็ยอมรับมาด้วยนะครับ ทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่าอะไรนะครับ ทุกคนมาสำหรับคลิปนี้ก็คือไปนะครับเอาละไปละบ๊ายบาย